และใน part ที่แล้วครับเราได้เสริมตัวนักเตะกันแบบดุดันมากๆครับทำให้แมนยูเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ขึ้นมาเป็นเต็งแชมป์ในปีนี้เลยนะครับผมด้วยพลพรรคที่เราเซ็นเข้ามากับทีมเนี่ยบอกได้เลยว่าอยู่ในจุดที่ไม่ธรรมดาครับเรียกว่าเซตกองหลังกองกลางนะครับผมตัวรุกรวมถึงกองหน้านี่คือระดับ top top แล้วนะตอนนี้นะครับแต่ก็ต้องดูครับว่าทีมทีมนี้เนี่ยจะไปได้ถึงแชมป์สักใบหรือเปล่าครับถ้าไม่ได้นี่แอบขายหน้าเหมือนกันนะซึ่งแน่นอนนะครับผมใน part นี้นะครับผมเราจะต้องมีคิวครับเจอกับทีมในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกมาร์เซยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับทางด้านของเซลติกครับปารีสแซงต์แชร์กแมง พี เอส วี ไอโอเฟนครับวอล์ฟบวก บาเซล อันเดเรช ก็ถือว่าเป็นเหล่าทีมที่เอาจริงๆมีความยากง่ายปะปนกันไปนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมทีมในแชมเปี้ยนลีกปีนี้ก็คับคั่งไปด้วยทีมโหดๆนะครับผมไล่ตั้งแต่เรอัลมาดริดครับยาวลงมาครับจนถึงล่างสุดนะครับก็ก็ถือว่าเป็นทีมระดับ top ๆของยุโรปนะตอนนี้เลยนะ สำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถ้าใครต้องการ FC Coin นึกถึง ฟีฟ่าคอย ดอท คอม เลยครับผมเอาละครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะได้เจอครับเจ้าหนูไม้เขียวกับเมสันกรีนวูดเจอทีมเก่าอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่พี่แกเนี่ยถูกบีบให้ขายออกไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมซึ่งก็น่าจะเป็นการเจอที่ตื่นเต้นและก็สุดมันแน่ๆครับวันนี้และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเกมวันนี้ครับเรามาเล่นกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ บ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดสนามยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเกมวันนี้ครับเจอกับโอลิมปิกมาร์เซยเอาละครับผมเกมกับมาร์เซยครับวันนี้ถือว่าเป็นการเจอกันที่อยู่ในช่วงที่มาร์เซยอาจจะฟอร์มไม่ได้ดีมากครับแต่ว่าแมนยูปีนี้มาเต็มสูบครับแต่ว่าที่ไฮไลท์เลยครับคือการลงสนามอีกครั้งครับของเมสันกรีนวูดยังคงเสียดายอยู่วันนี้นะครับทางด้านของเมสันกรีนวูดครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยเป็นเด็กพรสวรรค์สูงมากๆครับทางด้านของเจ้าหนูไม้เขียวเอาละครับผมชุดนี้ครับน่าจะฟอร์มทีมเพื่อยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยครับ เกมแรกนี่ไม่มีที่ให้คำว่าพ่ายแพ้นะถ้าเกิดแพ้กับทีมชุดนี้ผมบอกเลยว่า อาจจะสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับแมนยูซีซั่นนี้เลยครับ เอาจริงฝั่งของมาร์เซยก็ดูนักเตะไม่ได้ขี้เหร่นะถือว่าใช้ได้เลยครับ เอาละครับวิกตอร์โยเกเรสครับเดินจับไม้จับมือและดู line up ของฝั่งเจ้าบ้านแมนยูเต็ดก่อนครับมีติดคาดโทษใบเหลืองสองคนครับคือคาร์ลอสบาเลบ้าแล้วก็มิลอสเคอร์เคสครับถ้าเกิดโดนใบเหลืองในเกมนี้ก็มีสิทธิ์โดนแบนในเกมถัดไปเรียกว่านี่น่าจะเป็น ชุดความหวังของแมนยูในปีนี้เลยครับวันนี้เราใส่เต็มสูบแบบตัวจริงนะไม่มี drop ใครเลยครับเอาละครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนยูครับวันนี้มาดูครับว่าเปิดสนาม นายของแมนยูจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ริฟราเมนโตส่งเข้ามาที่ราบินยาเมา ยามาจีเข้ามายามาหักต่อมาที่โยเกเรสโยเกเรสส่งต่อที่ยามาแล้วยิงโอ้โห แม่กะเล่นทางเล่นกันอยู่สองคนครับเกือบไปครับคาร์ลอสบาเลบ้าจีเข้าใส่เร็วฝากไปที่เวียดเวียดหักคอมาจังหวะนี้โยเคเรตามช่องและตบมาเรียบร้อยหนึ่งศูนย์โอ้โหเก้านาที วิกตอร์โยเคเรสครับไม่ปล่อยให้โอกาสมันหลุดลอยไปนานครับ โอ้โหยิงประเดิมประตูแรกในแชมเปี้ยนลีกไปแล้วแบบเร็วจีเลยฮะ โอ้ปีนี้เนี่ย ถือว่า เปิดประเดิมประตูเร็วนะครับแชมเปี้ยนลีกฮะ แล้วพอแมนยูเนี่ยมีตัวรุกดีๆทุกคนจะสังเกตเห็นว่าบอลทะลุช่องมันดูแบบ ไหลลื่นนะครับไหลลื่นกว่าแมนยูในยุคปัจจุบันที่เราเห็นนะบอลขึ้นหน้าช้ามาก บาเลบาหยอดขึ้นมาให้โยเกเรสแล้วโยเกเรสอ้าวปั๊มจังหวะนี้กอร์ดอนเอาบอลลงสวยฝากมาแล้วตรงกลางหลุดมายาเมากดโอ้โหสองศูนย์โอ้โห เกมเร็วจัดครับโอแมนยู มีทั้งบอลสั้นบอลยาวมาเป็นชุดและยาเมากดประตูที่สองแบบเร็วจัดเลย จังหวะนี้กอร์ดอนปาดคืนมาแล้วดูฟอเรนเวิร์ดครับเคาะมาหลุดเลยครับจังหวะนี้ยามาหักเข้ามาด้านในและยิงแบบสวยงาม โอ้โหเรียกว่าผ่านไปสิบห้านาที สองศูนย์ ครับโอลิมปิกมาร์เซยนี่ลำบากแล้วครับ เอาเลยครับ สองศูนย์ แบบเรียกว่าชนิดที่มาร์เซยยังได้บอลไม่ครบทุกคนเลยก็ว่าได้ครับ บอลอ่าแล้วบอลตั้งกันใหม่ที่ฝั่งผู้มาเยือนบ้างเลยครับ จะบุกใครได้บ้างครับมาร์เซยจะได้ประตูหรือเปล่า ขึ้นมาบ้างครับจังหวะนี้ติดริฟราเมนโตแมนยูครองเกมได้หมดเลยฝากมา ราบินยาเมาส่งต่อมาสวยโยเคเรสแล้วหักเข้าด้านในมาที่ฟอเรนเวสฟอเรนเวสเข้ามาแล้วจังหวะนี้ต้องสังหารเองแล้วหรือเปล่าโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้แม่เอี้ยวยิงไม่มุมเท่าไหร่ฟอเรนเวสน่าเสียดาย ริฟราเมนโตเคาะมาฟอเรนเวส ฝากซ้ายมาที่บาเลบา แล้วตรงกลางขออยู่ช่องนี้เป็นกอร์ดอนตบกลับมาที่ยามาโอ้โห สามศูนย์ครับโอ้โหสามสิบเจ็ดนาทีครับโอ้โหแล้วยามามีโอกาสแฮตทริกเลยครับเกมนี้ โยเคเรสฝากมาครับแล้วกอร์ดอนตบกลับมายามาจับปุ๊บยิงปั้งเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับเกมมันไหลลื่นดีเหลือเกินครับแมนยูเต็ด เดลิทวางยาวๆมาเลยแล้วแมนยูแก้มาสวยจังหวะนี้ยามาขอด้านขวาแล้ว speed มาแล้วรามินยามา อาแล้วยามา speed ขึ้นมาดึงเข้าซ้ายย้อนกลับไปแล้วมาที่ฟอเรียนเวิร์ดกดโอ้โหเต็มข้อเลยฮะ ครึ่งหลังครับแมนยูเปลี่ยนสองครับเป็นการเก็บตัวแล้วครับเพราะว่าการแข่งขันหนาแน่นมากครับส่งด้านของเคฟเฟนชูรามครับลงมาแล้วก็เดียมันเด้ครับเซนเตอร์ลงมาแทนมาไทดิริสครับที่วิแกนลงตั้งแต่เกมแรกเลย แล้วหักคอเข้ามาตัดมาได้ครับที่พาบรวิช พาบรวิชพาลากขึ้นมาแล้วรอซ้ายเติมกับพาบรวิช เคอร์เคสฝากเข้ามาแล้วช่องนี้มันหลุดมาเลยกอร์ดอนหักเข้ามาแล้วโยเคเรสแตะหนีมากดหักเรียบร้อยโอ้โห คือมาร์กเซยก็บอกไม่รู้ว่าจะปิดป้องยังไงครับเพราะว่ามาแต่ละดอกเนี่ยคือไม่รู้จะกันยังไงจริงฮะ แล้วดูครับโอ้หักเข้ามาโยเรสพี่แกหักหลบอีกทีครับตัดหลังแล้วยิงแบบคือยิงดีมากครับทุกคนจังหวะทักษะในการจบสกอร์โยเกเรสนี่คือ สุดๆอีกหนึ่งเลยครับโอ้เรียกว่ายิงบอลไม่ได้โด่งและเรียดเร็วด้วยครับ กาเมาคืนกลับมามาที่เดียมันเด้ฝากมาที่เคฟเฟนทูราม เคฟเฟนทูรามหักมาแล้วฟอเรนเวสช่องนี้มันหลุดมายาเมาตามหน้าโอ้โหเกือบแฮตทริกไปยาเมา โอ้ยมันช่องหายแบบ หมายวันนี้ครับอ่าแล้วหลุดขึ้นมา แล้ววิลสันหลุดขึ้นมาสวยครับชอร์ตเบกมาเบรกไว้ก่อนชอร์ตเบกมาเบรกปั๊มแล้วเป็นเตะมุมไปนาเดียช้าหรือเปล่าแล้วมาจังหวะนี้มีโอกาสสวนแล้วเมนูแทงมาส่งสวนครับที่กอร์ดอนมาที่ดีแลบครับดีแลบดึงจังหวะแล้วดีแลบฝากมาสวยๆครับที่เมนูเมนูหักมาแล้วยามาจังหวะนี้ยิงโอ้โห แฮตทริกจนได้ครับโอ้โหยาเมา เมนูตาไวมากครับแทงมาที่รามินยาเมาได้ยังไงครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้โล่งจัดเลยฮะเนี่ยโอ้โหเมนูเห็นแล้วหักหักแล้วให้ ยาเมาครับจับละเอียดเล็กน้อยยิงเรียดแล้วเป็นแฮตทริกเลยครับโอ้โหเหลือจะเชื่อครับ ทดเวลาสามนาทีไม่น่ามีปัญหาสำหรับเกมนี้แล้วแมนยู ฝากมาที่กอร์ดอนกอร์ดอนพลิกมาแล้วกอร์ดอนฝากมาที่ดีแลบครับเอาดีแลบจับบอลได้แล้วหักกลับมาตรงกลางแล้วกอร์ดอนกดติดบล็อกออกหลังโอ้โห พักอกจบกันตรงนี้เลยฮะโอ้โหเกมเดบิวต์ปีนี้ของแมนยูในแชมเปี้ยนลีกครับเป็นแฮตทริกของค่ะเป็นแฮตทริกของรามินยามาลครับแล้วแมนยูยิงได้ถึงหกประตูในเกมเปิดสนามถือว่า ยอดเยี่ยมมากฮะผมบอกเลยนะว่าสาเหตุที่โอลิมปิกมาร์เซยอ่ะ เขาโดนหนักขนาดนี้เพราะว่าเขาเล่นหลังสามทุกคนและเป็นหลังสามที่วิงแบ็กมันลอยครับกลายเป็นว่ากองหลังสามคนน่ะโดนหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยครับ เรียบร้อยทุกคนทำให้เกมแรกเนี่ยเราขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งของตารางในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับไม่แปลกนะเพราะว่าเรายิงไปถึงหกประตูครับรองก็คืออินเตอร์มิลานครับปารีสแมนซิบาเลนเซียแล้วก็อาร์เซนอลที่ชนะมาในเกมแรกครับ และเกมคาราบาวครับเนี่ยรอบแรกครับดันมาเจอกับเชลซีครับซึ่งเราก็สามารถบุกไปเฉือนได้ หนึ่งศูนย์ ครับโดยประตูที่ได้เนี่ยเป็นจังหวะจุดโทษของวิตอร์โยเคเรสครับที่สังหารได้อย่างเด็ดขาดครับแล้วก็เป็นประตูชัยนะครับให้กับแมนยูเต็ดผ่านเข้ารอบคาราบาวครับต่อไปเกมนี้ถือว่าไม่ง่ายครับแอบตึงๆนิดนึงครับแต่ว่าเราก็เฉือนมาได้เข้ารอบต่อไปในศึกคาราบาวครับนั่นเองใครอยากจะเติมเกมให้นึกถึง Elastic Shop เพจรับเติมเกมคุณภาพที่เปิดมามากกว่า ห้า ปี และผู้ติดตามมากกว่า แปดหมื่น คน มีบริการเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile หรือว่าเกมออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย และถ้าอยากเติมเกมเมื่อไหร่ให้นึกถึง Elastic Shop ได้เลย ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย หรือว่า add ไลน์ที่ เอส ไอ ถ้าบอกว่ามาจาก Big Boss What the Fuck รับฟรี YouTube Premium เจ็ด วันไปเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเอาละครับผมตอนนี้ สิบเก้า นัดผ่านไปครับครึ่งฤดูกาลนะครับผมตอนนี้แมนยูเต็ดรั้งอันดับที่ สี่ ของตารางครับเอาจริงๆผลงานไม่ถือว่าแย่นะ สิบเก้า เกมชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ สี่ ครับทุกคน สามสิบเจ็ด แต้มครับแต่ปีนี้เนี่ยอาร์เซนอลครับโอ้โหมาดีมากแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นครับ เอฟ เอ ครับในรอบถัดไปแมนยูจะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในรอบที่ สาม ครับเราก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะสำหรับถ้วย เอฟ เอ คัพในปีนี้ครับหลังจากที่เปิดตัวมาอย่างดีครับแมนยูในแชมเปี้ยนลีกครับโอ้ดันพลาดแพ้ถึงสองเกมแล้วก็เสมอมาหนึ่งครับเอ้ากลายเป็นว่าทรงไม่ดีเฉยเลยครับแมนยูเต็ดเหลือเชื่อครับทั้งๆที่เปิดตัวมา หกศูนย์ ในเกมแรกนะอู้แอบน่าเสียดายเหมือนกันผ่านไปครึ่งฤดูกาลครับเรามาเช็คคนที่ฟอร์มตกกันก่อนครับมาใช้ในลิสต์ฟอร์มตกนะชอลอตเตอร์แบ็กฟอร์มตกเหรอเฮ้ยเป็นไปได้ครับเคอร์เคสฟอร์มตกครับคาร์ลอสบาเลบ้าฟอร์ม drop ครับเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมตัวรับของเราฟอร์ม drop หมดเลยครับเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นข้อสงสัยคือหนึ่งอย่างเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเกมรับอาจจะเป็นงานหนักก็คือเราใช้ปีกแบบลอยสูงครับรวมถึงกลางรุกลอยสูงด้วยครับ อ่ามันอาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้นะมันอาจจะไม่ compact มากพอเกมรับเลยทำงานหนักนะผมว่าเราขยับมาเป็นแบบนี้ดีกว่าทุกคนมันดูมีโฟกัสที่ดีขึ้นนะครับผมถ้าเกิดเราขยับปีกลงมาให้ต่ำลงนิดนึงนะซึ่งผ่านไปครึ่งฤดูกาลครับโยเคเรสก็ยังคงฟอร์มโดดเด่นเหมือนเดิมและยิงถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูครับและก็ราบินยามาลเนี่ย สิบเจ็ด ประตูนะแต่คนที่ฟอร์ม drop ลงไปเนี่ยก็คือกอร์ดอนนะจริงๆก็ไม่ถือว่า drop นะเพราะว่าเฉลี่ยประตูเนี่ยมันไปตกที่ยามาลกับโยเคเรสซะส่วนมากนะครับแต่ผมเนี่ยดันไม่ค่อยชอบนะครับฟอเรียนเวิร์ดเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่าครึ่งฤดูกาลมาแล้วเนี่ยพี่แกเรตติ้งเฉลี่ยไม่ค่อยดีทุกคนหกปลายปลายทุกคนแล้วก็ทำไปเจ็ดประตูห้าแอสซิสต์เท่านั้นเองครับคือแอสซิสต์เนี่ยยามาลแอสซิสต์เยอะกว่าด้วยนะครับแล้วก็เรตติ้งเฉลี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทุกคนเพราะถือว่าด้วยค่าตัวที่แพงมหาศาลในปีที่แล้วเนี่ยยังไม่โดดเด่นนะทางด้านของฟลอเรนเวิร์ดครับและเกมถัดไปยังเสมอ สองสอง ครับโอ้โหหลังจากที่เราปรับเปลี่ยนแผนนะแมนยูชุดนี้นะครับมีโอกาสจบสกอร์มากขึ้นนะครับผม chance create ดีขึ้นนะแต่ว่าก็ยังคงเสียประตูสองประตูแล้วก็ยิงได้เพียงแค่สองประตูครับจากโอกาสเจ็ดครั้งนะตอนนี้ในเกมรับของแมนยูนะครับริฟราเมนโตเดลิชชลตเบกเคอร์เคสนะครับ ยังคงเล่นกันสเปซสปะนะในเรื่องของเกมรับนะผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะกับทีมชุดนี้ตอนนี้นะฮะอะไรครับผมเกมถัดไปครับเราจะได้ลุยกับลิเวอร์พูลครับแน่นอนว่าเราเพิ่งปรับแผนมาเมื่อสักครู่นี้ครับกับครึ่งฤดูกาลหลังนะครับก็เป็นการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆครับเดี๋ยวมาดูว่าเกมกับลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรกับศึกคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศครับ ในเกมถัดไปครับเราจะลองให้โอกาสค็อบบี้ ไมนูและตอนนี้หน้าตึงไปหมดเลยครับเพราะพี่แกไม่ได้ลงครับบวกกับฟอร์มฟอเรนเวิร์ดไม่ได้ดีด้วยนะครับเราก็จะให้โอกาสน้องได้ลงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในรายของเดียมันเด้ครับจะลงแทนชลตเบกครับเป็นการ drop ครั้งแรกเลยครับเพราะว่าชลตเบกฟอร์มถือว่าไม่ค่อยดีนะเอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าเกมนี้เราจะพลิกสถานการณ์เจอกับลิเวอร์พูลแล้วจะเป็นอย่างไรครับเอาละครับผมเกมกับลิเวอร์พูลครับในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะฮะก็จะแบ่งเป็นสองเลกครับเย่าเยือนนะครับ แต่เลกแรกเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกันก่อนครับ แมนยูถือว่าเสริมไปดูครับแต่ว่าปีนี้ฟอร์มยังไม่ได้ดีแบบที่คิดไว้นะครับทางด้านของแมนยูไนเต็ดครับตอนนี้ก็มีปัญหาโดยเฉพาะเกมรับนะเกมรุกไม่มีห่วงนะทุกคนคือเกมรุกโหดนะตอนนี้ แต่ว่าเกมรับครับเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าแมนยูจะแก้ลำอย่างไรครับในรายของเกมรับอย่างชอตเตอร์แบ็กที่ก็เซ็นมา เก้าสิบห้า ล้านปอนด์ครับยังแบกไม่ได้แล้ววันนี้โดน drop ครับเป็นเดียมันเด้ครับได้ลงคู่กับเดลิสนั่นเองฮะ วันนี้จะได้ของเคเฟตูรามก็ได้ลงแทนคาร์ลอสบาเลบ้าด้วยครับ ทางด้านของเสือตัวจริงแมนยูวันนี้ก็ drop ทางด้านของชอตเตอร์แบ็กครับ drop บาเลบ้าครับแล้วก็ฟอเรนเบิร์ดครับสามคนเลยนะครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งแมนยูครับเอาจริงก็ถือว่ายังไม่ได้วิกฤตนะครับแมนยูฟอร์มอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างตามจำนวนเงินที่จ่ายไปครับแต่ว่าสถานการณ์ทีมก็ยังไม่ได้ตก แล้วซาร่าครับกระชากหนีมิลอสเคอร์เคสอู้เคสดู speed ดีมากครับตามซาร่าทันด้วยฮะ ซาร่า ซาร่าหนีพาโรวิดมาได้หนึ่งครับแล้วมาสองเดียมันเด้ปั๊มเลยโอ้เดียมันเด้ถือว่าแน่นครับ แล้วมาที่เมนูออกขวามา ยาเมา ฝากมาที่เมนูแล้วเมนูช่องนี้เล่นกับโยเคเรสเล่นกับโยเคเรสแล้วเมนูหักซ้ายเมนูเข้าขวาเมนูกดโฮฮูเมนู โอ้โหนี่คือทักษะของเมนูครับ หลบแล้วหลบอีกและสุดท้ายได้ยิงเอาเลยครับฟอเรนเวียส เครียดแน่ครับเจอช็อตนี้ของเมนู ดูครับไปหลบมาหนึ่งแล้วหักเข้าขวาหลบและยิงวันนี้อู้เรียบร้อยครับ ความมั่นใจจะกลับมาหรือเปล่าครับโอ้เขาพี่เมนูอย่างนี้ โอ้ถือว่าดีมากครับ เอาละครับสร้างความมั่นใจของเมนูครับ ถือว่ายอดเยี่ยมครับก็จริงๆผมชอบนะแต่ว่า ถ้าเกิดกลับมาได้นี่ก็พร้อมให้ตัวจริงนะเมนู แล้วโซบอสไลน์เข้ามายิงติดเดียมันเด้บล็อกอีกแล้วอู้เดียมันเด้เขามีลูกหนักนะสองครั้งนะครับเนี่ย อ่าแล้วชุดนี้ดูดูจัดทรงดีครับแต่มาดูจังหวะนี้ก่อนครับเปิดครอสมาเสาแรกมงเอ้าเข้ามาด้านในแล้วยิง ต้องเคลียร์ที่ไปก่อนแล้วด้านหน้าปั๊มย้อนกลับมาเอาบันเชิงเลิงไส้ดูเย็ดยิงโอ้เกือบไปเหมือนกันนะแมนยูเคลียร์ไม่ขาดและเลียพูครับเหมือนจะเล่นสั้นๆครับจังหวะนี้โรโมสไม่สั้นครับแล้วเปิดเข้ามาด้านในโยเกเรสมงมาเมนูตบมา ริฟราเบโตฝากขึ้นมาด้านหน้ามาที่กอร์ดอนแล้วด้านหน้าครับจิ้มต่อมาที่เมนูหนีมาสวยๆแล้วตรงกลางรออยู่โยเคเรสดู โอ้โซเบเกอร์เขาเดาทางถูกฮะ อย่ามาครับหักข้อมาสวยที่ริฟราเมโตแล้วทำได้ดี และจังหวะนี้ริฟราเมโตเติมขึ้นมากับเมนูสองคนแล้วริฟราเมโตฝากเข้ามาเมนูยิงแล้วโยเคเรเรียบร้อยเลย โอ้จังหวะเก็บตกของโยเคเรถือว่าเฉียบเฉียบครับแก้ไขจังหวะที่ยิงไม่ดีก่อนหน้านี้ครับ แต่เมนูครับโอ้ช่องนี้ถือว่าจุดเด่นของน้องเลยผมว่าเลยนะเมนูเนี่ยเล่นแบบนี้เคลื่อนแบบนี้นะฟอเรนเวิร์ดเหนื่อยบอกเลยโหเราอาจจะได้กลับมาปลุกปั้นเมนูอีกครั้งฮะ แล้วตัดได้โรเบโต โรเบโตตัดมาให้ยาเมา ยาเมาเข้าซ้าย ไม่เร่งครับคืนกลับมาตรงกลางฟองโซเดวิสมาแล้วจังหวะนี้ speed ขึ้นมามัดใช้เลลิสเอาไม่อยู่หลุดขึ้นมาได้ได้ยิงโอ้โหเฮอร์เซนโอ้โห กอดอนมาที่เมนูเมนูดึงจังหวะแล้วเมนูออกซ้ายโอ้โหแล้วเข้าหนักทิมเบอร์โอ้โหปัญหาเข้าแล้วหรือเปล่า โอ้ถ้าเข้าอย่างนี้แล้ว cut scene อย่างนี้เนี่ยมีโอกาส มีโอกาสเรียบร้อยโอ้ไปครับยูเนติเบอร์ไปเข้าพวดผ้าใส่เมนูอ่ะ โอ้โหโอ้แล้วมียกเท้าช่วงท้ายครับ เคอร์เคสไปสวยครับเงยหน้ามองแล้วเคอร์เคสหยอดไปเสาไกล แล้วปั๊มมาที่เมนูยิงโอ้ติดอกยังไม่ฟาวมาที่พาร์วิดพาร์วิดเห็นขวาออกมาแล้วเรียบร้อยจิ้มจิ้มแล้วโอ้โหเกือบจะเข้าแต่ว่าไม่เข้าครับ แล้วแมนยูเปลี่ยนโยเคเรสออกครับโอ้วันนี้พี่แกก็วืดหลายครั้งเหมือนกันนะ แล้วก็กอร์ดอนครับโดนช็อตเป็นบากาโยโก้ลงมา เดนิสเปิดหยอดดงโดมาแล้วมงของเคอร์เคส จะได้ส่วนครับของแมนยูไนเต็ดครับจังหวะนี้ของบากาโยโก้ หลบมาแล้วมาต่อที่ค็อบบี้เมนูกระชากขึ้นมาเมนูหนีมาแล้วเมนูโดนเสียบโอ้โห ใบเหลืองเต็มข้อแต่จริงๆใบนี้ก็ ใบเหลืองแก่ๆแล้วกันเก้าสิบนาทีครับแมนยูยิงได้สองประตูลิเวอร์พูลก็ต้องชื่นชมนะครึ่งหลังเขาก็ยันจนไม่เสียประตูที่สามครับถือว่าสำคัญนะ เลกที่สองลิเวอร์พูลยังมีโอกาสครับเล่นที่บ้านลิเวอร์พูลด้วยครับส่วนเกมนี้แมนยูก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างครับเอาละครับผมจากที่ประเมินในเกมที่แล้วนะผมมองว่าผมจะลองให้โอกาสค็อบบี้เมนูครับเป็นตัวจริงครับเพราะว่าพี่แกฟอร์มดูดีมากๆครับทุกคน drop เลยครับผมในรายของมัดใช้เดลิสนะ ให้ได้ของเดียมันเด้ครับลงแทนชาร์ลอตแบกอาจจะเป็นไม่ได้เป็นสายตันสายชนหรือว่าทุกคนเข้าคู่กับเดลิสก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าเดลิสสมัยก่อนอาจจะเป็น stopper จริงแต่ว่าสมัยเนี้ยอายุเขาเยอะขึ้นก็ไม่ได้เป็น stopper เต็มร้อยนะเพราะว่าเดียมอนเด้เนี่ยอาจจะมีจังหวะลูกเร็วลูกหนักให้กับชอตเตอร์เบกนะครับผมว่าอาจจะดูดีขึ้นนะฮะและในเกมถัดมาครับโอ้ชุดที่เราปรับปรุงนะครับผมก็ได้ลงต่อเนื่องในศึกฟุตบอลเอฟเอคัพนะก็เป็นผลดีครับเราชนะได้ สองประตูต่อศูนย์นะครับผมเกมรูปเกมดูดีขึ้นเยอะครับ และก็นักเตะที่เราปรับเปลี่ยนลงไปไม่ว่าจะเป็นคาร์ลอสบาเลบ้าครับ ค็อบบี้ ไมนูครับ แล้วก็เดียมันเด้ถือว่าโดดเด่นทั้ง สาม คนและทำให้แมนยูเก็บ clean sheet และชนะได้ สองศูนย์ ในเกมนี้ครับ role แล้วก็ตำแหน่งของเราค่อนข้างลงตัวนะ ผมว่าเราปรับเดียมันเด้ครับเป็น stopper เต็มตัวครับ แล้วก็ชอตเตอร์เบกเนี่ยเป็น ball playing ครับคอยสเปรย์บอลออกจากแนวหลังนะครับทูราวเนี่ยคอยรับบอลเป็น deep lying นะตอนนี้ของทีมครับแล้วก็บาเลบ้าคอยเก็บกวาดเป็นตัว holding นั่นเองเอาล่ะผมว่าชุดนี้ดูดีขึ้นนะครับผมกว่าครึ่งฤดูกาลแรกครับที่เราใช้ หลังจากที่ได้รับโอกาสนะครับผมเมนูก็เดินหน้านะครับผมสร้าง assist สร้างประตูครับให้กับตัวเอง และตอนนี้เนี่ยโหกลายเป็นว่าทุกๆเกมที่พี่แกลงเนี่ยสร้าง Impact ให้กับทีมเรื่อยๆจริงๆนะตอนนี้และตอนนี้ครับโอ้เทียบกันเลยครับจะได้ของค็อบบี้ ไมนูนะครับผมลงไป สิบห้า เกมเนี่ยยิงไป หก ประตูครับห้า assist กับทางด้านของฟอเรนเวิร์ดสามสิบสอง เกมครับยิงไปเจ็ด assist ห้าทุกคน โอ้ถือว่าเมนูครับเล่นน้อยกว่าครึ่งครับแต่ว่าทุกอย่างดูจะดีกว่าฟอเรนเวิร์ดเยอะเลยนะผมว่าเนี่ยเป็นเรื่องของการปรับตัวแล้วเลยครับฟอเรนเวิร์ดอาจจะมีปัญหานะผมมองเลยเนี่ยครับการันตีความโดดเด่นโดยการติดทีมยอดเยี่ยมด้วยครับค็อบบี้ ไมนูก็ไม่ธรรมดาเลยครับบอกเลยว่าจริงๆน้องมีของครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจับจุดเจอแล้วตำแหน่งที่ใช่ต้องเป็นกลางรุกเท่านั้นนะซึ่งโดดเด่นโคตรๆเลยซึ่งแน่นอนนะครับผมตอนนี้แมนยูก็ยังคงรั้งอันดับที่สี่ของตารางพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมครับแต่ว่าแต้มมา gap ห่างครับจากที่ห่างเป็นสิบแต้มนะตอนนี้เหลือเพียงแค่สี่แต้มนะครับมีโอกาสไล่จี้อาร์เซนอลได้ไม่ยากเลยครับผมเส้นทางอีกครึ่งฤดูกาลบอกเลยว่าตึงแน่ๆครับนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กับช่อง Bigbosswtf ด้วยละกันนะครับผมและเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อไปใน part ถัดไปครับทุกคนขอคนละหนึ่งกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยครับและวันนี้ทุกคนได้เห็นทางด้านของค็อบบี้ ไมนูครับเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะกลับมาเกิดอีกหนึ่งครั้งและผมสัญญาทุกคนว่าผมจะปั้นน้องไปให้เป็นระดับ world class ให้ได้จะเป็นไปได้ไหมก็ต้องมารอลุ้นกันวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับและก็กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดี bye bye ครับผม